ค่ะทุกท่านวันนี้จอมกลับเข้ามาอัปเดตแปลงที่ดินคลอง 5คลองหลวงที่อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วลืมแจ้งทางเข้าแปลงที่ดินนะคะ ทางเข้าแปลงที่ดินชุดนี้สะดวก 2 เส้นทางค่ะ ทุกท่านค่ะ เข้ามาจากเส้นเลียบคลอง 5 ฝั่งตะวันตกเข้าตรงซอย 14 เนาะ ถนนซอย 14 จะเป็นคอนกรีตนะคะ เข้ามาสะดวก ทางที่ 2 เข้ามาจากเส้นคลอง 5คลองหลวงนะคะเลี้ยวซ้ายก่อนที่จะออกมอเตอร์เวย์ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ ทุกท่านค่ะ ค่ะทุกท่านที่ดินชุดนี้เราแบ่งเป็น 2 ขนาดค่ะ 200 ตารางวาและ 350 ตารางวา 200 ตารางวา 1.6 ล้านบาท 350 ตารางวา 2.8 ล้านบาท ทั้งสองขนาดท่านสามารถแบ่งชำระได้ 1 ปีค่ะ ทุกท่านค่ะ ที่ดินแปลงนี้ท่านไหนที่มองหาที่ดินที่จะทำเป็นโกดังคลังสินค้านะคะ ก็เหมาะมากนะคะท่านสามารถทำโกดังได้เนื่องจากว่าใกล้ๆแปลงของเรามีไฟฟ้า 3 เฟสอยู่ตรงทางเข้าแปลงอยู่แล้วค่ะนะคะ ทุกท่านค่ะหรือว่าท่านไหนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขนส่งโลจิสติกก็เหมาะค่ะนะคะ เนื่องจากว่าที่ดินตรงนี้อยู่ใกล้จุด เข้าออกมอเตอร์เวย์นะคะไม่ถึง 1 กิโลค่ะท่านค่ะ จุดที่จอมอยู่ตรงนี้จะเห็นมอเตอร์เวย์ใกล้ๆ 300 เมตร แต่ว่าจุดทางเข้าออกนะคะจะออกไปสักประมาณ 900 เมตรค่ะทุกท่านค่ะ สะดวกมากค่ะ 200 ตารางวาและ 350 ตารางวา แบ่งชำระได้ 1 ปี พิกัดคลอง 5 คลองหลวงใกล้มอเตอร์เวย์ค่ะ 062-157-4449